คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเหลือเวลาอีกสองวันก็จะถึงวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่าเราจะร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่ไปด้วยกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะท่านผู้ชมเอดเชื่อว่าทุกคนย่อมมีความหวังนะคะวันนี้เอดก็จะพาท่านผู้ชมมาตามสูตรสองจากแม่เจตนะคะเพราะว่าสูตรสองงวดที่ผ่านมาของแม่เจตก็มีเข้านะคะท่านผู้ชมเลขบนล่างนะคะเลขหลักก็มีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นของงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักฐานก็ยังอยู่นะคะสูตรของแม่เจตก็เข้าเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมเข้าเลขหลักนะคะมีห้ามีเก้ามีมีห้ามีเก้านะคะแล้วก็มีศูนย์นะคะเพราะว่าสองตัวล่างก็ออกเก้าศูนย์เต็มๆนะคะท่านผู้ชมสูตรของแม่ก็แม่นมากนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาแม่เจตกันนะคะตามแอดมาเลยค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เจต
จ้า
ค่ะแอดละอองเองนะคะ
จ้าจ้า
จ้าวันนี้ก็จะมาตามสูตรสองจากแม่เจตอีกค่ะแม่
ค่ะค่ะ
ค่ะวันก่อนแม่โทรมาแต่ว่าแอดมัวแต่ยุ่งอัดคลิปอยู่ค่ะแม่
จ้าจ้า
จ้าวันนี้พร้อมแล้วค่ะแม่
โอเค
งวดงวดก่อนสูตรนี้ก็เข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะแม่เนาะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บ จ้า
ค่ะ
เอาเอา
ค่ะ
เอาเอานั่นไปเอาเลขตั้งหลักไป
ค่ะเลขหลักเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เลขหลักค่ะ
เลขหลักเลขเด่นเลขวิ่งอันเดียว ฮัลโหล
ค่ะได้แล้วค่ะแม่
สามสองสี่
เลขหลักคือสามสองสี่
ค่ะ
สาม สอง สี่ค่ะแม่
จ้ะแล้วก็ จับคู่ก็มี เจ็ดกับหก
จับคู่มีเจ็ดหก
ค่ะแล้วก็ศูนย์กับเก้า
ศูนย์เก้า
ใช่ ก็จับหลักไปเลยหก หกหนึ่งหกสองหกสาม
อ๋อเจ็ดหกแล้วก็ศูนย์เก้าแล้วก็หกหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่มีแค่นั้นที่จะจับคู่อ่ะ
อ๋อจับคู่มีสองหางใช่ไหมคะแม่
งวดเมื่อกี้ได้เจ็ดกับหกแล้วใช่ไหม
ค่ะ เมื่อกี้เจ็ดหกแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะแม่
แล้วก็ศูนย์กับเก้า นั่นแหละแล้วก็เอาเก้าก็เอาหกไปจับหกหนึ่งหกสองเอ้ย หกสามหกสองหกสี่
อ๋อแล้วมีหก หกสาม
หกสองหกสี่
หก สามหกสี่
หกสองด้วย
หกสองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
หกสอง ค่ะแม่
นั่นแหละ มีแค่นั้นข้างล่างมันก็ให้ไปสูตรหนึ่งมาแล้วไง เจ็ดสองเจ็ดสี่เก้าสองเก้าสี่ก็ได้มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อันอันนี้จะเป็นบนหรือล่างคะแม่หรือว่าชุดรวมคะ
ค่ะมีแค่นั้น รวมเลย
ชุดรวมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ชุดรวมบนล่าง
อันเก่านะเน้นล่างอันนี้เน้นบน
อ๋อ ชุดรวม
แถมหกศูนย์ไปตัวนึง
บนล่าง หกศูนย์ด้วยตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่กันไว้
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะแม่
เด่นเก้า เด่น จ้ะ
ค่ะเลขหลักมีสามมีสองมีสี่นะคะ
จ้ะ
ค่ะแล้วก็จับคู่ค่ะมีเจ็ดหกศูนย์เก้าหกสามหกสี่หกสองแล้วก็หกศูนย์นะคะแม่
หกสอง จะเน้นหกสี่กับหกสอง
เน้นหกสี่กับหกสองเนาะแม่เนาะ
จ้ะแค่นั้น
อ๋อค่ะ
วิ่งวิ่งบนหก
วิ่งบนหก
ตัวเดียว
อ๋อวิ่งบนหกอัน วิ่งบนหกเนาะ วิ่งบน หกตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เลขวิ่งอ๋อ และ
ข้างล่างก็วิ่งสองตัวเดียว
ล่างวิ่งสอง วิ่งล่าง สองเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะแม่
วันนี้ร้อย งวดที่แล้วมันหลุดแล้วไงงวดนี้มันต้องเข้า
เลขเลข อ๋อค่ะ เลขหลักเน้นตัวไหนคะแม่มีสามมีสองมีสี่ค่ะ
เน้นหกสองกับหกสี่
เน้นหกสองกับหกสี่เนาะอ๋อค่ะ
ใช่ หกสี่ก็เด่นหกสองก็เด่น
ค่ะ มั่นใจเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ <laughs> ค่ะ
จ้าจ้า เหมือนเดิมเลยก็ส่วนเดิม
ค่ะก็จะตรงกับหลายๆสูตรที่แอดนำเสนอไปแล้วค่ะแม่หกสี่ก็ตรงหกสองก็ก็มีค่ะ
ค่ะ
แต่โดยส่วนตัวแม่แม่ชอบหกสี่กับหกสองใช่ไหมคะ
ก็ส่วนแม่ ใช่
อ๋อ
รองก็หกศูนย์
ค่ะรองหกศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นเน้นเนาะแม่เนาะหกสองคือเน้น
จ้ะ
เน้น อันนี้จะเน้นเป็นชุดรวมบนล่างเลยเนาะแม่
ให้หนักบนไว้
โอ้หนักบนเนาะ อ๋อ
รองล่าง ชุดสองตัวนั้นให้ให้ให้หนักล่าง
หนัก
รองบน
หนักบนเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูเนาะแม่เนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่ก็ไม่ไม่แน่เนาะแม่งวดก่อนนะศูนย์เก้ามันเข้าล่างเนาะแม่
จ้ะ
งวดก่อนเข้าล่างงวดนี้ไม่แน่ค่ะแม่
จ้ะ
อาจจะเข้าเต็มเต็มเลยแม่
สาธุ
<laughs> จ้า
ขอให้ เอฟ ซี ช่องรัฐมันเอส
ช่องละออง channel ค่ะแม่
ละออง channel เฮงเฮงหวานหวานเด้องวด
ค่ะ ค่ะ สา
จ้ะ
สาธุค่ะแม่ แอดก็ขอขอบคุณแม่มากๆนะคะ
จ้ะ
ที่มีน้ำใจแบ่งปันตัวเลขให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้ไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะแม่
จ้ะจ้ะ
ค่ะงวดนี้ขอให้ตัวเลขของแม่เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะ
จ้าจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณแม่มากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ